สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ มาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 18 นะครับ ประจำวันที่ 18 มีนาคม 2567 นะครับ ของวันที่ 18 นะครับ ผมก็จะให้เด่น 972 นะครับ 972 สำหรับเลขเด่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 18 มีนาคมนะครับ โปรดพิจารณากันด้วยนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ย้อนกลับมาดูของวันที่ 17 มีนานะครับ วันที่ 17 มีนา ผมให้เด่น 752 นะครับ 752 เลขเด่นนะครับ ก็เข้าเลขเด่น 2 นะครับ ก็มาเข้านอยพิเศษนะครับ 402 นะครับ ส่วนเลขเจาะก็เข้าตัวกลับนะครับ 0220 นะครับ ก็ถือว่าเข้าเป็นงวดที่ 13 ติดแล้วนะครับ งวดที่ 13 ติดสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 17 นะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่ 13 ติดแล้วนะครับ ไปตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 18 นะครับหวยฮานอยประจำวันที่ 18 มีนาคม 2567 นะครับ ผมให้เด่น 972 นะครับ 972 ครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 18 นะครับ เด่น 972 นะครับ กลุ่มสูตรนะครับ กลุ่มสูตรก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ กลุ่มสูตร น่าจะชัดเจนนะครับ กลุ่มสูตรนะครับ อยู่ประมาณนี้ผมให้เด่น 972 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวก็จะมี 972 479 929 379 นะครับ 934 977 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ รอบนี้จะวันนี้คัดออกมาเยอะหน่อยนะครับสำหรับชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัว ชุด 2 ตัวบนก็จะมี 97 92 72 74 94 93 นะครับ 34 76 77 นะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 18 มีนาคมนะครับ 2567 นี้นะครับ ขอย้ำนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ ขอย้ำทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 18 นะครับ หวังว่าทุกคนจะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ